สวัสดีครับผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วประกอบส่งงานครับฮอไซส์550 จากค่าย XL Power นะครับ ชื่อรุ่นว่า Nimbus 550 นะครับ ตัวนี้เป็นฮอ550 ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับ แบต 5,000 5,000 6 เซลล์ก้อนเดียว ก็ เป็นฮอที่ใช้กำลังดี <coughs> กำลังเหมาะกับการฝึก เพราะว่าอะไหล่ค่อนข้างจะถูกแล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างจะมาตรฐานแล้วก็ไม่แพง ครับ มาดูรายละเอียด detail กัน ตัวนี้นะครับเป็นชื่อรุ่น Nimbus 550 มี 2 รุ่นนะครับที่วางขายจำหน่ายอยู่ในบ้านเราตอนนี้ก็คือเป็นรุ่นที่เป็น Servo Standard กับ Servo Mini นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่ผมประกอบเนี่ยเป็นรุ่นของ Servo Standard ครับ ผมพามาดูข้างในกัน คร่าวๆนะครับโอเค เปิดหัวออกมาครับ รุ่นนี้นะครับมันจะสามารถ อัปเกรดชุดถาดแบตนะครับ ก็คือ ไม่ต้องถอดหัวเนี่ย เอาแบตเตอรี่เนี่ยเสียบเข้าไปด้านหลังได้เลย เป็นชุดอัปเกรดนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อัพเนี่ยเสียบเข้าไปด้านนี้ได้เลย แต่ต้องอัปเกรด ก็คือข้อดีคือเราไม่ต้องถอด canopy ไม่ให้มันถอดเข้าถอดออก ความสะดวกสบายสำหรับฮอสมัยใหม่ฮะโอเคครับ ประมาณนี้ครับฮอ ตัวนี้ชุดไฟจะเป็น Servo Standard ครับ มอเตอร์ใช้ประมาณ 1,100 kV นะครับ ถึง 1,200 มานี้ speed 120 150 ก็ได้ครับตอนนี้เอาเผื่อไว้หน่อย 150 แอมป์ ชุด head ชุดอลูค่อนข้างจะสวยงาม ชิ้นส่วนอลู ทำมาดีทุกอย่างครับโอเคครับ ประมาณหนึ่งเหมาะสำหรับการฝึกมากๆครับฮอไซส์นี้Nimbus 550 ครับ ก็ทำไปค่อนข้างจะหลายลำนะลำนี้ ได้มาดู รีวิว detail นิดหนึ่ง <coughs> ระบบใส่แบตเตอรี่นะครับ จะเป็นถาดแบบนี้ครับ เราสามารถจะแล้วก็จะตรงนี้จะมีสลัก ล็อกนะครับ เป็นตัวสปริงล็อก เราจะสามารถใส่จากข้างหลังก็ได้ หรือจากข้างหน้าก็ได้ แบบนี้เลยนะฮะผมลองใส่ให้ดู ดันเข้าไปปุ๊บ เนี่ยฮะ ดันเข้าไป มันจะล็อกแก๊กเลยครับ ก็แน่นเลย ง่ายครับค่อนข้างจะง่าย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอาการบินคร่าวๆกันนะครับ ว่ามันจะบินประมาณไหนนะครับ แต่ว่าผมแนะนำสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาฮอฝึกนะครับ ต้องไม่พลาดรุ่นนี้เลยครับ Nimbus 550 จากค่าย XL Power ครับ อะไหล่มีบริการทุกชิ้นครับ ราคาไม่แพงครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันครับ จะเป็นไงไปดูกันครับ เห็นเงาตัวเองอีก Nimbus 550 อื้อหือ